จัด full ทีมลิเวอร์พูลงบสิบล้านล้านผมบอกเลยนะครับว่างบสิบล้านล้านเนี่ยต้องได้ฟรี top ลิเวอร์พูลเกือบทุกตัวและ ไอ ดี นี้จะเป็น ไอ ดี หลักของผมด้วยนะครับ คนดูก็น่าจะรู้นะครับว่าผมเนี่ยทำทีมเป็น full ลิเวอร์พูลนะครับคนดูนะก็ตัวก็จะมีประมาณนี้เลยอะคนดูก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยน้องเองไปซื้อ ไอ ดี มาหรือเปล่าแบบเองไม่ได้ทำเองหรอกอะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมจะดีด M ล้วนให้ดูนะครับ M ล้วนเนี่ยผมก็ซื้อมาจากในกลุ่มนะครับเป็น M ล้วนเนี่ยสิบล้านล้านเดี๋ยวผมจะดีดทีมนี้ให้ดูด้วยว่าทีมนี้จริงๆเนี่ยมันเป็นทีมแมนยูนะครับแมนยูมูลค่าสักสิบสี่ล้านล้านนะครับแบบว่าผมก็ได้ทำการแปลงร่างมันให้กลายเป็นลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่า ไอ ดี แมนยูเนี่ยเขาไปย่อย M นะครับไปย่อย M แล้วก็ไปขายเป็นอ่าไปย่อย M แล้วก็ได้ M ล้วนมาสิบล้านล้านแล้วก็มีลูนี่ตัวหนึ่งนะครับผมก็ขายลูนี่นอกไปแล้วนะครับคุณดูนะแล้วก็แปลงร่างกลายเป็น full ลิเวอร์พูลสุดโหดอันนี้นะครับผมว่าน่าจะมีแบบว่าน่าจะติด top แบบว่า top top สามสิบ top ยี่สิบของเซิร์ฟนะครับอันนี้ก็นะครับคนดูนะก็จะเป็น ไอ ดี ประมาณนี้เลยนะครับคนดูนะก็ถามว่าตึงไหมก็คนดูก็ดูอะไรกันเอาง่ายๆผมให้คนดูทายนะครับว่า ไอ ดี มูลค่าสิบเอ็ดล้านล้านเนี่ยผมใช้เวลาหาตัวนอกทั้งหมดเนี่ยกี่วันอ่ะคนดูเม็ดแรกอาจจะคิดว่าเป็นแบบว่าต้องมีอาทิตย์แน่นอนต้องบางคนจัดเป็นเดือนผมใช้เวลาในการหาตัวทั้งหมดที่ผมได้มาเนี่ยสามวันครับคุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยสามวันมึงหาได้ไงก็ผมเนี่ยทำการคือมันมีคนที่เขา full ลิเวอร์พูลอยู่แล้วผมก็ไล่แบบทักหาเขาเลยนะครับทักแบบขอซื้อขอซื้อซึ่งคนรู้อยู่แล้วว่าค่าฉีกสัญญาเนี่ยเพราะว่าเขามีอยู่ในทีมเนี่ยค่าฉีกสัญญาเนี่ยมันจะแพงมากๆนะคนดูนะก็คือแบบเขาไม่ได้อยากขายแล้วเราไปเล้าเหลือให้เขาขายอ่ะก็คำนวณมูลค่าเอาละครับอืมอันนี้จะเป็นดีหลักผมเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกราคารวมๆคร่าวๆเลยนะครับคือถ้าราคาแบบว่าที่เราแบบว่าเขาไม่ได้โพสต์ขายหรือเขาไม่ได้อยากขายเนี่ยมันแพงอ่ะผมบอกหลุยส์ซอเรสเนี่ยผมว่าเป็นกองหน้าลิเวอร์พูลที่เก่งที่สุดในสำหรับผมนะเก่งที่สุดอ่าหลุยส์ซอเรสเดี๋ยวจะให้ดูพลังหลุยส์ซอเรสก่อนก็นี่นะครับความเร็วหนึ่งร้อยสามสิบจบสกอร์หนึ่งร้อยสามสิบห้าพลังการยิงหนึ่งร้อยสามสิบยืนตำแหน่งหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดอื้อหือก็อย่างที่ทุกคนรู้ครับซอเรสก็น่าจะสมดุลดีนะครับเล่นคล้ายๆโดอ้วนเลยครับโดอ้วนล่างลิเวอร์ต่อไปนะครับเป็นตัวที่คนตามหาเยอะมากนะครับช่วงนี้เป็นซาดิโอมาเน่นะคนดูนะก็นี่นะครับวิ่งหนึ่งร้อยสามสิบแปดโอ้โห speed ต้นหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจบสกอร์หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดพลังการยิงหนึ่งร้อยยี่สิบหกโอ้โหก็ยิงไม่ค่อยดีนะครับแต่คนรู้ยืนตำแหน่งหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปฏิกิริยาหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับคล่องตัวก็ประมาณนี้เลยนะครับก็พลังมานี่ก็คร่าวๆนะครับพลังมานี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วตัวนี้ ดี วี จี หรือว่าสตีเวนเจอราร์ด ตึงโคตรอันตรายพลังการยิงหนึ่งร้อยสามสิบเก้ายิงไกลหนึ่งร้อยสามสิบเก้าก็ไม่บอกดีกว่าว่าได้มาเท่าไหร่แต่บอกเลยว่าทุกตัวที่ผมได้มาเนี่ยราคาสูงนะครับอ่าโมฮัมเหม็ดซาร่าโอ้โหความเร็วหนึ่งร้อยสี่สิบ speed ต้นหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสกอร์หนึ่งร้อยสี่สิบนะคนดูนะโอ้โหพลังซาร่านี่ผมบอกเลยว่าบ้าระห่ำมากนะครับอืมร้อยสามร้อยสามสามอ่ะอืมก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ฟาบินโญ่นะครับอันนี้ก็หาที่ทั่วไปนะครับเพราะว่าต้องมีนะครับกลางรับลิเวอร์พูลแล้วก็หน้าของโรเบสันอาโนก็นอกหมดทุกตัวนะไม่มีตัวไหนได้ฟรีเลยแล้วก็เป็นอันนี้นะครับเป็นคู่กองหลังก็น่าจะเป็นนี่นะครับเวอร์จิลฟานไดกับคู่กับกอนนาเต้นะครับคนดูนะก็ full ลิเวอร์พูลปัจจุบันเลยแล้วตัวนี้เป็นตัวที่ผมภาคภูมิใจที่สุดว่าผมเนี่ยไม่ได้ซื้อนอกมาเป็นตัวเดียวที่ไม่ได้ซื้อนอกมาเขาดูคิดเอ้ยจากตลาดได้ฟรีไม่ครับผมตีบวกเก้าจอแดนเฮเดสันเนี่ยตีเองนะครับอ่ะเขาดูอยากดูคลิปเขาดูอาจไม่เชื่อมาได้เปิดดูไปพร้อมกันเลยละกัน
ยังไม่ถึงหลอนด้วยซ้ำนะ มันแตก มันแตกดีเฮียเฮ้ยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยคือผมได้กินน้ำอยู่แบบน้ำแทบสำลักอะแค่สำลักขึ้นตาตายอะครับไอ้น้องถ้ามันจะติดอะมันก็คือติดเว้ยเกมเนี้ยมึงไม่รู้หรอร้อยยี่สิบอะติดอะ
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮีย เฮีย
เฮ้ย
เฮีย
พ่อมึงอะ
เฮ้ย
ไปเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ของลิเวอร์พูลนะครับว่ามันเนี่ยตึงแค่ไหนนะครับไปเดี๋ยวไปดูไฮไลท์กัน let's go มาครับมาดิวิจีแทงมาที่หลุยส์ซอเรสโอ้โหเหมือนจะโอ้โหแล้วดูลูกนี้มันเบียดโอ้โหแล้วปั้นไปโค้ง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 เฮ้ยดื้อเกินเอาดีคนดูดูดิไอ้เหี้ยจังหวะเบียดอ่ะแบบโคตรสุดอ่ะหลุยส์ซอเรสอ่ะจะได้ฟรีคิกระยะนี้ผมจะลองใช้เชนอาโนดูนะลองยิงดูไปเต็มข้อบึบโอ้โห เทนอเล็กซานเดอร์อาโนโคตรตึง
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ยโดน
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เซ็งว่ะ ไอ้มี่ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับฟูลลิเวอร์พูลผมเนี่ยคือความฝันผมเนี่ยผมอยากเป็นลิเวอร์พูลโนหนึ่งของเซิร์ฟครับก็ดูนะผมต้องการตอนนี้คือไมเคิลโอเว่นนะครับโอเว่นแล้วก็ถ้ามีตอนเลสเอลเอหลุดมาผมสู้ราคาเต็มที่แน่นอนนะครับผมให้เยอะสุดอ่ะอย่าขายนะกูขอเหอะตอนเลสเอลเอถ้าหลุดมาผมชอบมากนะครับก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับใครอยากให้มาทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับสำหรับฟีฟ่านะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวจะเปิดกิจให้ดูเรื่อยๆนะครับเติมหนักเติมใหญ่ทุกกิจเพราะฉะนั้นคนดูกดติดตามไม่แย่งด่วนโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย